สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นกระเพราที่ปลูกไว้นะคะ เขาเจริญเติบโตดีมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้ไม่นานนะ ตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการที่ต่ายย้ายต้นกล้ามาปลูกในกระถางค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเขาก็แตกแขนงแตกกิ่งออกมาเยอะมากๆค่ะ ต่ายเพิ่งตัดไปแค่ครั้งเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูร่องรอยนะ นี่คือร่องรอยการตัดตอนที่ต้นกระเพราเขายังเล็กอยู่แล้วต่ายก็เด็ดยอดเขานะคะ หลังจากนั้นเขาก็เกิดมาแบบโอ้โหเต็มที่เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาตัดยอดกระเพรานะคะ เพื่อที่จะให้เขาเป็นพุ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็บำรุงเขาด้วยนะคะนี่ค่ะ ตัดยอดเลยนะคะ แล้วยอดต่ายก็ไม่ได้ทิ้งนะ จะเอาไปทำกับข้าวนะคะทุกคน นี่ค่ะ ตกแต่งต้นกระเพรานะคะ ให้เขาเป็นพุ่มสวยนะ ตัวนี้เนี่ยกิ่งเนี่ยเขาไปไกลแล้วนะคะ ยาวเหยียดเลย ตัวนี้เป็นกระเพราแดงนะทุกคน นี่ก็จะตัดเข้ามาแบบนี้เลยค่ะ ดูสิคะ คือเขาสมบูรณ์มากๆอ่ะ นี่คือกิ่งที่ต่ายตัดมาเมื่อสักครู่นะ สมบูรณ์มากๆค่ะทุกคน ติดดอกออกผลนะคะ นี่ขออภัยค่ะ ติดดอก แล้วก็ออกเมล็ดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใบเขาดูก็รู้แล้วเนาะ คือแบบสมบูรณ์แข็งแรงจริงๆนะคะ ต้นนี้ ตัดตกแต่งยอดเลยค่ะ เขาจะได้เป็นพุ่มสวยนะคะ นี่นะคะ กระเพราเหล่านี้ที่ต่ายตัดเนี่ยก็จะเอาไปทำกับข้าวนะคะ นี่ เท่านี้ก็พอผัดกะเพราแล้วค่ะ 1 มื้อนะ แล้วพอเราตัดเขานะคะ บำรุงเท่านั้นยังไม่พอเรามาดูใบแก่ๆนะ เด็ดใบแก่ๆออกนะคะ นี่ค่ะ วิธีที่จะช่วยทำให้ต้นกะเพราเป็นสาว นี่คือใบแก่ๆนะคะ ต้นนี้เป็นกะเพราแดงค่ะทุกคน ใบแก่ๆเด็ดออกให้เขาหน่อย เนี่ยอย่างเงี้ยใบแก่ๆ นี่ค่ะ เป็นการดูแลต้นกระเพราให้เป็นสาวอยู่เสมอ นี่ใบแก่ๆเด็ดทิ้งไปนะคะ แล้วสารอาหารเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงใบแก่ๆเหล่านี้นะคะ อันนี้ก็คือทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปทานเนาะ เอาไปทำปุ๋ยก็ได้ ไปใส่ในตะกร้าที่เราหมักปุ๋ยก็ได้นะคะ นี่อย่างเงี้ยค่ะ ให้ต้นเขาโล่งๆโปร่งๆแบบนี้นะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงเขาสักหน่อยค่ะทุกคน ปุ๋ยที่ต่ายจะใช้นะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกหมักค่ะ เป็นปุ๋ยที่ผ่านการหมักแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็มาใส่ที่โคนเขาที่กระถางบำรุงไปเลยนะคะ นี่ใส่ไปประมาณ1ช้อนตักนะคะ 1ตักแบบนี้นะ แล้วก็รดน้ำตามค่ะ น้ำที่เรารดนะคะนี่ค่ะ วันนี้ต่ายก็จะใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวนะคะ จะช่วยทำให้ใบกะเพราของเราเนี่ยดกมากขึ้นนะคะทำให้ต้นพืชที่เรากินใบเนี่ยเขาจะบ้าใบมากขึ้นค่ะ รดไปเลยแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีการดูแลต้นกะเพราให้เป็นสาวอยู่เสมอ แล้วก็ให้เราเก็บกินได้นานๆนะคะ ง่ายๆนะ ตกแต่งกิ่งอยู่เสมอ ใส่ปุ๋ยเป็นประจำทุกๆ 10 ถึง 15 วัน แล้วก็รดน้ำบำรุงดูแลพรวนดินนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ